วันนี้ ไอ้หนุ่มหล่ายดอยครับจะทำการ ใส่ข้าวหลามก่อนคลิปนี้นะอ่าส่วนเผาเนี่ยเด็กก็ว่ามันกำ
เธอบอกว่าลำปางมันหนา
<laughs> เราพองล้อ ขยากแล้วนะ
วด้วยความเป็นสาวของเธอที่เริ่มเปลี่ยนไป
แม่นก็เออนะลืมน้ำลายละ ออกออกละ <laughs> ครับวันนี้ผมจะ
เธอบอกว่าหนาวขาดความอบอุ่นละมาดามหัวใจเธอจึงจากบ้านไปไกลอยู่ที่ไหนไม่ยอมส่งข่า
ใส่ข้าวหลาม รวมทั้งหมด สามรส สามเรื่อง สามเรื่องสามรส นั่นแหละก็ ใส่ข้าวหลามก่อนก็จะมีข้าวเนาะ
วเธอบอกว่าหนาวเรื่องราวของสาวเมืองเหนื
อืม
อเธอบอกเธอเบื่ออาหารของกินบ้านเฮา
ใส่ข้าวเข้าไป
เธอเบื่อแคบหมูและเธอเบื่อน้ำปูและเธอเบื่อลำปางเธอคงเบื่อแล้วเครื่องยางที่เธอเคยนั่งบอกพอดรักกันเธอเบื่อรถมา
จากนั้นก็ นี่ ถั่วดิน นะ
ที่มันวิ่งบนถนน เบื่อขับรถวนล้อหอนาฬิกา
ข้าวถั่วดิน
เบื่อชามกาไก่เบื่องานรถไฟเบื่อกาดกองตาฤดูหนาวที่ผ่านมาเธอเคยบ่นว่าเบื่อหนองกระทิงอยากไปเมืองกรุ
มันแก้ว รับรอง หวาน มันอร่อย ทำการหล่อข้าวหลาม ใส่เข้าไป
งอยู่บ้านเรามีแต่เจ้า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 อยากไปเป็นสาวในเมืองกรุงที่เธอใฝ่ฝัน นั่งรถไฟฟ้าเดินพารากอนอยู่เมืองสวรรค์ นี่เป็นแค่เพียงความฝันของสาวคือนานที่เธอบอกมา
ใส่เครื่องดื่มรสมอครับผสมกะทิ น้ำตาลเกลืออย่างน้อยนะเหมาะหวานหวานเค็มๆนะได้รสชาติแห่งมอ ต่อไปครับรสกะทิ
เธอบอกว่าหนาวเรื่องราวของสาวเมืองเหนื
นี่ สมัยนี้ง่ายครับ กะทิกล่องสองห้าบาทเรียบร้อยเลย
อเธอบอกเธอเบื่ออาหารของกินบ้านเฮา
<laughs> เหยาะน้ำตาลนิดหน่อย
เธอเบื่อแคบหมูและเธอเบื่อน้ำปูและเธอเบื่อลำปางเธอคงเบื่อแล้วเคลื่อนยางที่เธอเคยนั่งบอกพอดรักกันเธอเบื่อรถมา
น้อยเถอะ เด็กหวานหวาน เดี๋ยวเป็นมติมา ข้าวหลามกับหวานนี่
ที่มันวิ่งบนถนน
เกลือเล็กน้อยจะได้เค็มๆมันๆ
เบื่อขับรถวนล้อหอนาฬิกา
ใส่เข้าไป
เบื่อชามกาไก่เบื่องานรถไฟเบื่อกาดกองตาฤดูหนาวที่ผ่านมาเธอเคยบ่นว่าเบื่อหนองกระทิงอยากไปเมืองกรุงอยู่บ้านเรามีแต่เจ้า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 อยากไปเป็นสาวในเมืองกรุงที่เธอใฝ่ฝัน
และก็หล่อกะทิ
น รถไฟฟ้าเดินพารากอนอยู่เมืองสวรรค์ นี่เป็นแค่เพียงความฝันของเราคือดังที่เธอบอก
ต่อไปครับจะเป็นรสคลาสสิกอมตะนิรันดร์กาล กับข้าวหลามมะดาย <laughs> เออลำพองก็ชอบเนาะข้าวหลามได้นะเออกะทิกับเอา หวานมันเค็มเค็มมันมันเอา ชอบมาได้เออกินข้าวนึ่งได้เนาะ กินข้าวหลามได้เอาเออ ก็เรียบร้อยโอเคสดิวดิวสำหรับข้าวหลามสามรสจากไอ้หนุ่มลายดอย <laughs> มาเอาวางไว้นี้ละไว้สักบึดนะครับ บึดแรงๆก็จะมาเผากัน นะครับเสียดายเนาะบ่ได้เนี่ยเอ่อบ่ได้รอไว้มาแล้งแล้วเผามาเจ้านะเออผมใส่มาเจ้าเผามาแล้งครับเออมันก็คงได้บรรยากาศปอๆกันนะครับในช่วงหน้าหนาวก็โปรดติดตามคลิปต่อไปสำหรับการเผาข้าวหลาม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 อ่าคลิปนี้ลาไปก่อนเนอะสวัสดีคร
เธัอบอกว่าลำปางมันหนาวด้วยความเป็นสาวของเธอที่เริ่มเปลี่ยนไป
บ
เธอบอก